จางหลงเจ้าหู
ครับ
ภายในเมืองเป็นยังไงบ้าง
เรียนใต้เท้าความเสียหายในเมืองไม่มากมายนัก มีบ้านเพียงไม่กี่หลังที่พังลงมา ส่วนสะพานจิงเหลียงทางประตูซ้ายจึงอยู่ขาดไปแต่ทุกคนร่วมใจกันเชื่อว่าไม่นานก็คงจะซ่อมแซมเสร็จ
มีคนบาดเจ็บล้มตายบ้างไหม
เรียนใต้เท้าคนบาดเจ็บสามสิบตายไปห้าคนส่วนมากเป็นชาวบ้านที่อยู่ในเมือง
เออ ท่านกงสุล เบิกเงินในบัญชีศาลให้ผู้ประสบภัยครัวเรือนละห้าสิบช่างเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ครับใต้เท้า
ใต้เท้าเปา ดึกดื่นค่อนคืนแล้วยังหารืออะไรกันอยู่ มีอะไรสำคัญกว่าการนอนอย่างนั้นเหรอ ท่านเศร้า หรือว่าท่านไม่รู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา
จางหลง ถ้าไม่อยู่ในซ่องก็อยู่ในเหลา ต่อให้ฟ้าถล่มก็ไม่รู้เรื่องอะไรจริงไหม
มันก็จริงอะนะ เขาบอกพวกท่านแต่แรกแล้วยังไง คนมีดวงของคนดินก็มีดวงของดินเมืองไคฟงกำลังดวงตกภัยธรรมชาติไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ เขาว่าดีชั่วไม่อยู่ที่คนคนเบาปัญญาถึงเป็นทุกข์
เจ้าพูดอะไรเนี่ยฮะ
ลองพูดใหม่สิ
จางหลงเจ้าหู
<laughs> พี่ชายทั้งสองอย่าเพิ่งโกรธไปเลยเขาก็พูดไปอย่างนั้นเอง ใต้เท้าเปา ข้าน้อยขอตัวก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาน้อย
ภัยร้ายเกิดขึ้นสงบลงมีแต่ข้ารู้ ดีชั่วไม่อยู่ที่คนคนเบาปัญญาถึงเป็นทุกข์